กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพูดถึงกล่องสุ่มนะดราม่ากล่องสุ่มนะครับพอดีมีเพื่อนท่านหนึ่งนะครับคอมเมนต์มาว่าอยากให้พูดถึงกล่องสุ่มนะครับผมก็เลยไปหาข้อมูลมานะเพื่อที่จะนำมาเล่าให้ฟังนะครับนะก็มาฟังกันเลยนะครับบางประเทศนะครับก่อนปีใหม่ก่อนคริสต์มาสนะครับเขาจะนำสินค้ามาวางเป็นเซตเป็นเซตนะครับแล้วใส่ลงไปในกล่องนะเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้สุ่มซื้อนะครับนะลูกค้าก็จะไม่รู้นะครับว่าสินค้าภายในกล่องที่เขาจะได้เนี่ยเป็นอะไรนะมันคือเสน่ห์ของกล่องสุ่มนะครับทีนี้นะครับกล่องสุ่มมันก็แพร่เข้ามาในเมืองไทยนะครับนะตอนนี้กระแสกล่องสุ่มมันแรงนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเสื้อผ้านะรวมถึงเครื่องสำอางของกินก็ยังมีกล่องสุ่มนะครับนะ สำหรับกล่องสุ่มนะครับโดยหลักๆแล้วนะครับสิ่งที่เขาใส่ไปในกล่องนะครับนั่นก็คือนะครับสินค้าที่ค้างสต็อกสินค้าที่เขามีปริมาณมากๆนะสินค้าที่เขาไม่สามารถจัดวางขายได้ตามปกติแล้วนะเขาต้องโละทิ้งเขาต้องขายทิ้งนะครับในราคาถูกๆแต่แทนที่เขาจะนำสินค้าเหล่านั้นมาขายในราคาถูกๆโดยการบอกลูกค้าว่านี่คือสินค้าใกล้หมดอายุนี่คือสินค้าค้างสต็อกนะครับนี่คือสินค้าค้างเก่านะ เขาไม่บอกอย่างนั้นครับเพราะว่าลูกค้าก็จะไม่ซื้อนะลูกค้าก็จะไปเลือกซื้อสินค้าที่เพิ่งออกมาใหม่ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆดังนั้นนะครับเขาก็เลยมีวิธีการขายโดยการจัดทำเป็นกล่องสุ่มนะเราจะไม่รู้ว่าสินค้าข้างในคืออะไรมีปริมาณเท่าไหร่นะนี่คือวิธีการขายของแม่ค้าในระบบออนไลน์นะครับที่เขาใช้ระบายของนะของไหนที่อยู่มานานของไหนที่ค้างสต็อกของไหนที่ใกล้หมดอายุนะครับเขาจะนำมาขายโดยวิธีการทำเป็นกล่องสุ่มนะดังนั้นนะครับเพื่อนๆที่ซื้อกล่องสุ่มนะครับไม่ต้องแปลกใจนะครับถ้าเพื่อนๆจะได้ของใกล้หมดอายุนะของที่ค้างสต็อกของที่ใกล้เสื่อมคุณภาพไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับหรือว่าเครื่องสำอางของกินของใช้อะไรก็แล้วแต่นะครับนะมันเป็นวิธีการขายนะผมยกตัวอย่างนะครับเป็นโทรศัพท์แล้วกันนะสมมุติว่าเพื่อนๆไปซื้อกล่องสุ่มโทรศัพท์มานะครับเขาไม่เอาโทรศัพท์นะครับที่เพิ่งออกมาได้ 2-3 เดือนนะครับรุ่นใหม่ล่าสุดเขาไม่เอามาขายให้เพื่อนๆหรอกครับเขาจะเอาโทรศัพท์นะครับออกมาตั้งแต่ปี 1718 นะครับออกมาได้ 3-4 ปีนะครับมาใส่ในกล่องสุ่มนะเครื่องใช้ไฟฟ้าคอลเลกชันเก่าๆหูฟังตกรุ่นนะ power bank นะที่ใกล้เสื่อม มาใส่ในกล่องสุ่ม เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเขาไม่สามารถนำโทรศัพท์เก่าๆมาวางขายเป็นชิ้นเป็นอันได้นะครับสมมุติว่าเอาโทรศัพท์ที่ออกตั้งแต่ปี 2017 2018 มาตั้งขายนะครับต้นทุนมา 3,000 4,000 มาบอกว่าผมจะขายโทรศัพท์เครื่องนี้ในราคา 3,000 4,000 ไม่มีใครซื้อครับเพิ่มตังอีก 2,000 ได้รุ่นใหม่ล่าสุดออกมาเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาดังนั้นนะครับวิธีการขายแบบนี้มันมีมาช้านานแล้วนะครับและไม่ใช่มีแค่ในประเทศไทยนะครับมันมีกันทั่วโลกนะมีตั้งแต่แบรนด์เนมนะครับยันของราคาถูกนะครับชิ้นละ10 บาท20 บาทเขาก็ใช้วิธีการขายแบบนี้นะครับมีมานานแล้วนะนี่คือสิ่งของที่เพื่อนๆจะได้ในกล่องสุ่มนั่นก็คือของค้างสต็อกของใกล้หมดอายุ นะของที่เขาจะโละทิ้งของที่เขาจะคัดทิ้งแทนที่เขาจะนำไปทำลายเขาก็นำมาใส่ในกล่องสุ่มนะครับเพื่อให้เราได้สุ่มซื้อนะครับนะเราก็มาลุ้นอีกทีว่าเราจะได้อะไรทีนี้ถ้าเขาขายในลักษณะแบบนั้นนะครับนะกระแสมันจะไม่ดังกระแสมันจะไม่แรงนะครับคนก็จะไม่ซื้อคนก็จะไม่เอฟนะครับเขาก็เลยมีวิธีการขายนะครับโดยการใส่ของสมน้ำหน้าคุณ ใส่ของสมนาคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นทองไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ราคาแพงนะบางคนใส่เงินบางคนนะครับแจกรถเป็นคันนี่คือวิธีการขายของพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับเวลาเขาใส่ของเหล่านี้ไปนะครับนะคนที่ซื้อกล่องสุ่มเนี่ยก็จะลุ้นนะครับว่าถ้าเราเปิดมาเนี่ยเราจะได้โทรศัพท์แพงๆไหมเราจะได้รถไหมนะเราจะได้เงินไหมเราจะได้ทองไหมนะครับนะมันเป็นการกระตุ้นนะครับความอยากซื้ออยากได้นะครับของคนเรานะเราเห็นเขาใส่ทองไปเราเห็นเขาใส่เงินไปเราเห็นคนนั้นได้รถคนนี้ได้ทองคนนั้นได้โทรศัพท์ราคาแพงเราก็อยากซื้อนะครับโดยเราไม่ได้คำนึงถึงข้อแรกที่ว่า ของในกล่องสุ่มส่วนมากนะครับมักจะเป็นของที่ไม่ค่อยมีคุณภาพของที่เขาขายเป็นชิ้นไม่ได้ของที่เขานำออกมาจำหน่ายในรูปแบบปกติไม่ได้เขาก็จัดขายในรูปแบบของกล่องสุ่ม เรานึกแต่ว่าถ้าเราสุ่มมาแล้วได้รถจริงๆมันก็คุ้มได้ทองมันก็คุ้มได้เงินมันก็คุ้มนะครับเราก็เลยตกเป็นทาสของการตลาดนะตกเป็นทาสของกระแสโซเชียลนะครับนะดังนั้นนะครับเพื่อนๆต้องพึงสังวรไว้เลยนะครับเวลาเราซื้อกล่องสุ่มนะครับถ้าเราไปคาดหวังปุ๊บเราจะผิดหวังทันทีนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราไม่รู้นะครับว่าที่เขาใส่ทองมาใส่เงินมาเนี่ยเขาใส่มาให้กี่กล่องนะเขาขายแสนกล่องเขาอาจจะใส่มาแค่คนเดียวก็ได้เขาขายหมื่นกล่องเขาอาจจะใส่มาแค่2คนก็ได้นะครับมันเป็นวิธีการขายของแม่ค้านะครับนะดังนั้นนะครับสำหรับใครที่คาดหวังกับกล่องสุ่มนะครับเพื่อนๆต้องมีสตินิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าอย่างนั้นนะครับเราก็จะผิดหวังนะทีนี้นะครับคำพูดที่เราจะได้ยินบ่อยๆเวลาแม่ค้าไลฟ์สดพ่อค้าไลฟ์สดนะครับขายของออนไลน์ก็คือนะครับยอมขายขาดทุนนะ คำว่าขาดทุนของพ่อค้าแม่ค้านะครับคือการขาดทุนกำไรนะครับนะสมมุติว่าต้นทุนเขามา30 บาทปกติเขาขายอันละ50นะแต่วันนี้เขายอมขายให้คุณในราคา40 บาทนั่นก็คือนะครับเขาจะขาดทุนกำไร10 บาทแต่เขาก็ยังได้กำไรอยู่10 บาทนะครับปกติเขาต้องได้ชิ้นละ20นะคำว่าขาดทุนของพ่อค้าแม่ค้ามันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับไม่มีพ่อค้าแม่ค้าคนไหนหรอกครับมานั่งทำงานมานั่งไลฟ์นะครับเพื่อที่จะให้ตัวเองขาดทุนนะสมมุติว่าเขาเคยได้กำไรเดือนหนึ่ง20 ล้านเขาบอกว่าเดือนนี้ขายขาดทุนไป10 ล้านนั่นก็คือนะครับเขาขาดทุนกำไรนะครับนะดังนั้นนะครับวิธีการขายพวกนี้นะครับมันมีมาช้านานแล้วนะครับนะกล่องสุ่มก็เช่นเดียวกันนะครับมันเป็นวิธีการขายเพื่อที่จะโละสินค้าออกจากสต็อกโละสินค้าที่ใกล้หมดอายุโละสินค้าที่คุณภาพต่ำนะครับออกจากโกดังออกจากสต็อกของร้านเขาดังนั้นนะครับเราอยู่ในโลกออนไลน์เราอยู่ในสังคมแบบนี้นะครับเราต้องรู้ทันนะครับถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆจะซื้อกล่องสุ่มราคา10,000นะครับนะเพื่อที่จะหวังได้ของแบรนด์เนมได้ของคุณภาพนะครับเพื่อนๆกำเงิน10,000นะครับเดินเข้าไปในร้านเคาน์เตอร์แบรนด์นะครับนะแบรนด์ดังต่างๆครับไปซื้อน้ำหอมขวดละ 2,000 ไปซื้อกระเป๋าใบละ 3,000 ไปซื้อรองเท้าคู่ละ 3-4,000 นะครับแต่มันเป็นสิ่งที่เพื่อนๆนะครับเลือกมากับมือนะครับเราได้น้ำหอมดีๆขวดหนึ่งเราได้กระเป๋าดีๆใบหนึ่งเราได้รองเท้านะครับที่เราเลือกมากับมือนะครับสีที่เราต้องการนะครับนะมันดีกว่าการไปนั่งลุ้นของในกล่องสุ่มเพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะใส่อะไรมาคำว่ากล่องสุ่มก็คือเราไม่รู้นะครับนะแม่ค้าจะใส่อะไรมาก็ได้นะครับนะ นี่ก็คือเรื่องราวของกล่องสุ่มนะครับที่ผมนำมาเล่าให้ฟังนะครับอย่าซื้อกล่องสุ่มตามกระแสอย่าซื้อกล่องสุ่มตามเพื่อนอย่าซื้อกล่องสุ่มตามคนดังนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าแม่ค้าเขาจะใส่อะไรมาให้เราบ้างนะครับบางทีนะครับคนดังอาจจะได้รถอาจจะได้ทองนะครับนะอาจจะได้ของมีค่านะครับเป็นของสมนาคุณเพราะว่าคนดังเนี่ยเขามีกระแสอยู่แล้วนะครับคนดังเปิดกล่องสุ่มมาปุ๊บได้โทรศัพท์ราคาแพงได้ทองได้รถนะคนดังก็ช่วยสร้างกระแสให้เขาอีกทีนึงนะครับนะเป็นการแลกเปลี่ยนกันเป็นการตลาดรูปแบบหนึ่งนะ แต่เราเป็นคนธรรมดาครับไม่ได้ดังอะไรไม่ได้มีกระแสนะครับนะเปิดมาอาจจะเป็นของคุณภาพต่ำของใกล้หมดอายุของตลาดนัดนะของที่ไม่คุ้มกับราคาที่เราเสียไปนะครับเราก็จะรู้สึกผิดหวังเพราะเราไปคาดหวังว่าเราจะได้เหมือนคนดังอาจจะได้รถอาจจะได้ทองอาจจะได้เงินนะสุดท้ายไม่ได้มันจะกลายเป็นความผิดหวังความเสียใจ นะนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมนำมาเล่าให้ฟังนะครับ หากผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ใช้ชีวิตอย่างมีสตินะครับนะสุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนๆจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ปีใหม่นี้ขอให้เพื่อนๆนะครับพบเจอแต่สิ่งดีๆนะอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากมายจากใจจริงช่อง A LO TEST ขอบคุณครับผม